สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงกับหมอนิดสนามบินน้ำนะคะ วันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนในเป็นวันที่ถ่ายทำตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจนถึงปลายเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ เพราะหลักการของหมอนิดสนามบินน้ำที่ดูดวงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะดูตั้งแต่ เจ็ดวัน สิบห้าวันภายในสามเดือนนะคะ จะสามารถพิสูจน์ความแม่นยำได้ วันนี้เราจะมาขอดูดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธทุกรอบทุกปีทุกพศ ว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยในรอบปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้จะเป็นยังไง แล้วเรามาดูกันนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะคะ มองไม่เห็นตัวหนังสือ ค่ะ บุคคลใดที่สนใจที่จะดูดวงกับหมอนิดเป็นส่วนตัวนะคะ คือว่าถามว่าหมอนิดดูแบบไหนหนึ่งหมอนิดบอกได้เลยหมอนิดไม่ได้ดูวันปีเดือนเกิด หมอนิดจะดูว่าให้ท่านอธิษฐานจิต สามารถที่จะถอดจิตเรื่องความรักหน้าที่การงานการเงินการลงทุนหรือสิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นกับท่าน สามารถจะสแกนหรือว่าดูได้ทั้งหมดค่ะ ถ้าหากบุคคลใดที่ ชอบ ให้หมอนิดมาดูดวงตรงนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่ออย่างน้อยๆเพื่อเป็นการถวายค่าครู หรือไม่ก็เป็นการโพสต์ธรรมทานเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จากบางคนที่เขาอะทุกข์นานๆก็อาจจะทุกข์น้อยโนน้อยลงค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเราตอนนี้ก็ลำบากนะคะ อืม เอ่อ อย่างน้อยๆก็ได้เป็นอาหารตาอาหารใจนะคะ อืม คนที่วันนี้ จะขอเริ่มต้นดูดวงของคนที่เกิดวันพุธ ในรอบ ปลายเดือนเมษาจนถึงพฤษภามิถุนายนนะเจ้าค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ ดวงของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีเมตตาหรือว่าใจอ่อน เอ่อ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่ เอ่อ หนึ่ง อาจจะชอบในสิ่งที่เร้นลับ อภินิหารก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่อง พวกสิ่งเร้นลับอะค่ะ คือกรณีพวกแบบ ฤทธิเดช อภินิหารอะไรที่ท้าทายเนี่ย คนวันพุธจะชอบอยากรู้อยากเห็นค่ะ อืม ดวงคนที่เกิดวันพุธเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่ชอบเข้าชอบเข้าหาสังคมนะคะ ถ้าดวงเนี้ยเหมาะสำหรับกับงานที่ เอ่อใช้การเจรจาเหมือนดวงดวงเนี้ยเป็นดวงค้าน้ำลาย เป็นพวกเอ่อการติดต่อสื่อสารนักร้องนักแสดงหรืออ่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คนวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อ มีเสน่ห์วาทะมีวาทศิลป์ในเรื่องคำพูดในการเจรจาและจะเป็นคนที่รู้เท่าทันคนนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมชอบค้นคว้าชอบหาความรู้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีไอเดียหรือโปรเจกต์เยอะอะค่ะ แต่ส่วนเสียก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจอ่อนหรือขี้สงสาร อืม อีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบลังเล เป็นคนที่ทำอะไรแล้วขาดความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อืม มาเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ ธุรกิจการงานสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เออธุรกิจการงานของคนที่เกิดวันพุธในช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวเรื่องงานก็ดีเรื่องเงินก็ดีค่ะ ยังอยู่บนความวุ่นวายยังใจร้อนไม่ได้ ก็คือบอกได้เลยอ่ะ เอ่อ ให้ผ่านเมษาไปก่อนนะคะ ถ้าประมาณสักเอ่อจริงๆแล้วอ่ะคนที่เกิดวันพุธจริงๆแล้วดวงชะตาจะเริ่มดีตั้งแต่กลางเดือนพฤษภา ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบห้า สิงหา เอ่อถ้า คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างบางคนที่คิดจะเปิดเอ่อเหมือนทำธุรกิจการงานจะเปิดตัว ธุรกิจการงานที่จะขยายกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้า คนที่เกิดวันพุธเนี่ย ประมาณตั้งสิบห้าพฤษภาเป็นต้นไปถึงสิบห้าสิงหาแต่โดดเด่นสุดก็คือสิบห้าพฤษภามิถุนาอืมถ้าล่าช้าก็คือสิงหา จะบอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเปิดตัวทำการค้าหรือธุรกิจสิ่งใดคุณจะสัมฤทธิ์ผลและประสบความสำเร็จค่ะอืมให้รอนิดนึงค่ะอืม แต่ถ้าดวงของคนวันพุธเนี่ยปีนี้จริงๆแล้วคุณอาจจะได้เปลี่ยนอาชีพหนึ่ง เอ่อ งานที่เหมาะกับคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นงานด้านเกี่ยวกับงานด้านบริการเกี่ยวกับด้านพวกค้าขายพวกของกินร้านอาหารร้านกาแฟเอ่ยอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าจะเปิดอ่ะพฤษภามิถุนาเนี่ยเปิดตัวได้เลยวันที่เปิดตัวปีนี้ก็คือเอ่อเป็นวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะคะเปิดแล้วจะนำความโชคดีความสุขความสำเร็จมาให้ เพราะว่าดวงคุณจะเหมาะกับการค้าขายหรืออาชีพบริการมาก เพราะเป็นคนที่ชอบเจรจาชอบเข้าสังคม ชอบเอ่อเหมือน ช่างพูดช่างเจรจาค่ะ งานตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณสำเร็จผลและประสบความสำเร็จ ถัดมาเรื่องความรักสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนวันพุธเป็นคนที่มีเสน่ห์ ปีนี้จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็คือบอกได้เลยว่า คนวันพุธปีนี้จะได้พบเจอเนื้อคู่ เอ่อ จากที่ จากที่สมัยก่อนอาจจะเคยรักชอบกันมายาวนานก็ไม่อาจเป็นจริงได้ แต่ปีนี้จะเป็นอะไรที่ว่าจะทำให้คุณตกหลุมรัก ให้คนมารักชอบ มาเคซี่ มาคลั่งไคล้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือบอกเลยเลยว่าปีนี้เอ่อเป็นปีที่ดีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักก็คือเอ่อจะได้เจอคนที่เป็นคู่บุญบารมีค่ะ ถ้าตัวนี้ก็ถ้ากรณีบุคคลใดที่มีคนรักคนชอบหลายๆคนนะคะที่ตัดสินใจยังไม่ถูกอ่ะก็ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าบุคคลใดที่จะเป็นเนื้อคู่ของข้าพเจ้าที่แท้จริงขอให้บุคคลนั้นน่ะรักและคลั่งไคล้ถึงขั้นขอข้าพเจ้าแต่งงานเวลาคุณไปไหว้พระขอพรในโบสถ์วิหารให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าบุคคลไหนที่จะดีจริงรักลูกจริงรวยจริงก็ขอให้เรื่องความรักของลูกสมหวังเป็นจริงขอให้เขารักและเคซี่มาขอลูกแต่งงานนั่นแหละคุณจะได้ตัดสินใจได้โดยเด็ดขาดค่ะ ถ้าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานค่ะก็คือเหมือนว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเหมือนมีบุญเก่ามานะคะบุญเก่ามาผสมกับบุญใหม่มันก็เลยทำให้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีฐานะที่ดีแล้วก็หน้าที่การงานที่ดีสิ่งสำคัญเพราะคนวันพุธเนี่ยเป็นคนขยันมาก ทั้งหญิงและชายเป็นคนที่บ้างานค่ะดวงของคนวันพุธเป็นคนดวงที่บ้างาน ก็ ถ้าดวงตัวเนี้ย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะให้ไปขอพรขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะมีโชคมีลาภเพราะบอกได้เลยว่าเอ่อคนที่วันพุธหนึ่งจะได้โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยอืม เอ่อถ้าโชคลาภถามว่าจะได้มายังไงโชคลาภจะอยู่กับคนที่สูงอายุค่ะผู้ชายสูงอายุจะนำโชคลาภมาให้ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักก็คือบอกได้เลยว่า ไม่ว่าชายหรือหญิง ดวงของคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานได้เจอเนื้อคู่ ถามว่าตั้งแต่เดือนไหนพฤษภา กันยาหรือพฤศจิกา คุณจะได้เจอเนื้อคู่ในช่วงเดือนนี้ละค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภา กันยาพฤศจิกาจะได้เจอเนื้อคู่ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนื้อคู่อ่ะค่อนข้างที่จะฐานะดีนะคะ ก็คือเหมือนพูดง่ายๆเหมือนเราก็ฐานะดีอยู่แล้วเขาจะดีกว่าเราประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภจริงๆแล้วคนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโชคไม่มีลาภ ถ้าดวงตัวนี้ถามว่าทำยังไงถึงจะมีโชคมีลาภ ให้ไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็ให้ทานกับคนยากจนนะคะ หรือไปปล่อยปลาหลังจากทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานเสร็จแล้วคุณก็ ไปทำบุญ ปล่อยปลาหรือให้อาหารนกอะไรก็แล้วแต่ก็บอกได้เลยว่าอาหารน้องหมาน้องแมวอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้คุณมีโชคมีลาภ เกี่ยวกับงาน ถ้างานของกรณีคนวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือไม่ผู้หลักผู้ใหญ่ support ในเดือนมิถุนาเนี่ยส่วนใหญ่งานจะเข้ามาจากคนที่สูงอายุก็คือว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้ชายจะโดดเด่นกว่า ถ้าผู้ชายมีทั้งขาวบางมีทั้งสองสีดำแดงสูงอายุในคนเนี้ยจะเข้ามาช่วงมิถุนาเกี่ยวธุรกิจการงาน ถ้าการเงินเนี่ย การเงินยังหมุนได้ดีค่ะ การเงินยังถือว่าเป็นการที่หมุนเวียนได้ดีก็ยังโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ อืม แล้วมาดวงคนที่ รหัส เลข รหัสเลขนำโชค เอ่อ คนที่เกิดวันพุธ ได้แก่ เลขจะเป็นเลขบ้านเลขรถเลขมือถืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นเลขนำโชค แปดสองหกนะคะ แปดสองหกหรือแปดหกสองตัวเนี้ยจะเป็นเลขรหัสเลขนำโชคสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ อืม หรือรองลงมาก็จะมีสี่สองหรือสองสี่ค่ะ แล้วสีที่นำโชคถูกโฉลกโง่เฮงก็คือสำหรับคนที่วันพุธสีที่โดดเด่นสำหรับคนวันพุธก็ จะออกลักษณะแบบสีเทาสีดำอะค่ะ สีเทาสีดำสีชมพูเอยสีน้ำเงินเอยสีเขียวเอยก็ใช้ได้ค่ะ แต่เด่นสุดก็คือสีเทากับสีดำค่ะ จะเป็นเลขรถเลขเอ่อเอ่อจะเป็นเลขไอจะเป็นสีสีรถก็ได้ สีกระเป๋าก็ได้นะคะหรือสีเสื้อก็ได้ ก็คือว่าคนวันพุธจริงๆแล้วอ่ะจะถูกกับพวกสีดำมากกว่าค่ะ สีดำสีเทาประมาณนั้นนะคะ อืม ถ้าสีที่สดใสหน่อยก็จะมีสีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียวค่ะ ก็ขอให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนี้ทุกผู้ทุกนามทุกรอบทุกปีทุกพศจงมีแต่ความโชคดีความสุขความสำเร็จจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภมีความสุขเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ